มาละแต่ละตัวเปิดสอนเลยใครอยากขายออนไลน์เข้ามาจะจับมือทําให้การขายออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกแล้วนะสวยว่ามันคือทางรอดเลยจับเครื่องมือที่ถูกระเบิดยอดขายให้เราได้ตั้งยอดขายได้แล้วครับจากการขายของออนไลน์226ล้านค่ะใช้เวลากี่ปี2ปีกับอีก2เดือนค่ะที่นี่มีสอนตั้งแต่อนุบาลถึงมหาลัยออนไลน์6เสาหลักค่ะมีการยิงแอด a c e b o o k นะคะมีการตัดแต่งภาพแล้วก็อินสตาแกรมแล้วก็มีติ๊กต็อกมาเก็ตติ้งต้องเสียตังค์ที่บาท98บา98บาทต้นทนคามม่ามิมแปดบาทต้นพงกว่าข้ามาพิ่ อะไรก็ตามที่คนทําได้คนก็ทําได้ นอกจากสวยจะดูแลคุณแม่ยังมีหลานที่อะค่ะเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสวยต้องช่วยดูแลเรื่องค่าเลี้ยงน้องด้วยเอาเงินเก็บจากงานประจําเปิดพับโต๊ะขายแซนด์วิชเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ต้นทุนที่เยอะตื่นก่อนเลยค่ะตีสามเพราะว่าถ้าเราตื่นสายวันนั้นเราจะทําแซนด์วิชได้น้อยบางที่เราก็ไปต้านโต๊ะได้บางทีก็โดนเทศกิจจับก็วิ่งไม่ทันขายบนความลุ้นฝนจะตกไหมจะมีใครมาไล่ทีหรือเปล่าโอ้ยเรายืนนะคะขาล้าวเลยตื่นไม่ไหวก็ต้องลุกเพราะว่าถ้าไม่ลุกคือวันนั้นก็ไม่มีไรายไไดด้ตติิลลบเลยยีววทาามมมมชัมนแแ่่กคุณ อา,อายุ70เอาแซนวิชเสรตะก้าแล้วก็ไปเดินตามไปรนเมล์มตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะแล้วแม่ก็บอกว่าแม่ไม่เหนื่อยหรอกขอให้แบบแซนดวิชมันขายได้ก็ดีแล้ว <c oughs> เกิดมาครั้งเดียวฟูขอเป็นคนจนคนสุดท้ายในตระกูล จนสวยมาเจอ The Icon Group เป็นโรงเรียนสอนทำออนไลน์คนไทยเนี่ยเล่น Facebook ไม่ต่ำกว่า50ล้านคนต่อวันหูตลาดใหญ่มากแล้วสวยก็ไปถามว่าถ้าแม่ค้าคนหนึ่งอ่ะอยากรวยบ้างอ่ะมาเรียนอ่ะคิดว่าจะทำได้ไหมแกบอกอะไรก็ตามที่คนทำได้อ่ะคนก็ทำได้บอกังเลยว่ากูต้องทำให้ได้ เนี่ยเขาผลิตสินค้าที่มีคุณภาพคัดมาละแต่ละตัวที่สําคัญเราไม่ต้องไปลงทุนเราไม่ต้องไปเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆเราก็สามารถสร้างยอดขายมาหาศาลได้มาเอาความรู้แล้วก็เอาไปขายเริ่มมียอดที่มากขึ้น2ปีพลิกชีวิตเลยค่ะสร้างยอดขายแล้วครับจากการงานของออนไลน์226ล้านค่ะใช้เวลากี่ปี2ปีกับอีก2เดือนค่ะ เปิดสอนเลยใครอยากขายออนไลน์เข้ามาเดี๋ยวจับมือทําให้การขายออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกแล้วนะสวยว่ามันคือทางรอดเลยจับเครื่องมือที่ถูกระเบิดยอดขายให้เราได้เลยต้องเสียตั้งกี่ิบบาท98บาท9บบาทสวยจะสอนเกี่ยวกับ m i ซ d s e t ในการสร้างธุรกิจออนไลน์ก่อนว่าคุณต้องมีความเข้าใจแบบไหนผู้บริโภคเป็นยังไงจะขายอะไรพี่เนี่ยมีสอน,อนั้งแต่อนุบาลถึงมหาลัยออนไลน์6เสาหลักค่ะมีการยิงแอด a c e b o o k นะคะมีการตัดแต่งภาพก็ i n s t a g r กรแล้วก็มี t ิ k ต ok m a r k e ก i ต g ิจะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกมมมมัันนนนเเสียววลาวาามม้้ทุคค่่ไรู เะเขาจะได้ความรู้แบบอัปทูเดตเราจะไม่ได้จําจากตํารามาสอนอะไรที่เราไม่รู้ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่จริงหลายคนไม่มีสินค้าก็เลยมาขายสินค้าเดียวกับที่เราขายทําให้เรามียอดขายที่มากขึ้นปัจจุบันมีมากกว่า800 0คนแล้วค่ะเข้ามาพิสูจน์ค่ะเป้าหมายไม่ใช่แค่ตัวเราละแต่มองไปถึงคนที่เรารักด้วยแล้วคุณจะมีพลังงานที่ยิ่งใหญ่เลยนะจงอย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาดแม่ค้าขายแซนด์วิชริมถนนค,นคนหนึ่งทำได้คุณก็เป็นคนคนอย่างคุณก็ทำได้